สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านคะกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะในรายการ Smart Life วัยเกษียณนะคะรายการที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวและสาระดีๆเกี่ยวกับผู้สูงวัยให้ฟังกันนะคะ และดิฉันเพ็ญศิริปันยารชุนนะคะวันนี้ก็มาพร้อมกับคุณพ่อ อย่างเดิมนะคะนายแพทย์สุดชายปันยารชุนค่ะพ่อคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังสวัสดีก่อย
พ่อคะคราวที่แล้วเราคุยกันเรื่องของตาต้อหินนะคะพ่อที่เราก็พูดกันไปตั้งแต่เรื่องของอาการเป็นยังไง
สาเหตุจากอะไร
สาเหตุจากอะไรแล้วเวลาคุณหมอท่านวินิจฉัยท่านวินิจฉัยยังไงแล้วก็
อืม
เอ่อเวลาหมดลงซะก่อนคราวที่แล้วเราเลยยังไม่ได้พูดเรื่องของการรักษานะคะวันนี้เรามาคุยกันต่อนะคะพ่อค่ะ
การรักษาโรคต้อหินเนี่ยนะ มันมีหลักการอยู่ในการรักษาเนี่ยนะอยู่สองอย่างด้วยกัน
ค่ะ
คืออันที่หนึ่งเราต้องพยายามลดความดันภายในลูกตาลงให้ได้ เพราะความดันในลูกตาที่สูงเนี่ยเป็นตัวที่ทำให้เกิดการเสื่อมของจอประสาทตาใช่ไหมที่พูดแล้วคราวที่แล้ว
ค่ะ
นอกจากลดความดันภายในลูกตาได้แล้วก็ต้องหยุด ความเสื่อมของจอประสาทตา ไม่ให้ถูกทำลายมากไปกว่าเดิมนะ เพราะว่าถ้าความดันยิ่งสูงนานเท่าไหร่จอประสาทตาก็ยิ่งเสื่อมมากไปเท่านั้นนะ
ค่ะ
เราเนี่ยไม่สามารถที่จะทำให้จอประสาทตาเนี่ย ที่มันเสื่อมไปแล้วเนี่ยกลับมาดีขึ้นใหม่ได้ เสียแล้วเสียเลย
อื
นะแต่จะต้องไม่ให้ถูกทำลาย
ม
มากต่อไปอีกนะ
อืมค่ะ
ทีนี้วิธีการรักษาในสำหรับผู้ที่เป็นโรคต้อหินเนี่ย วิธีที่ดีที่สุดและได้ผลดีสุดแล้วก็ใช้มากที่สุดก็คือการใช้ยาหยอดตา นะ ที่ว่าเป็นวิธีที่ดีที่สุดเพราะว่าสะดวกนะผู้ป่วยได้รับยาไปแล้วก็ไปหยอดแล้วก็มาตรวจตามนัดเนี่ย นะ การหยอดก็ต้องหยอดอย่างสม่ำเสมออาจจะวันละครั้งหรือสองครั้ง นะเป็นประจำทุกวันน่ะ นะ อันนี้จะหยอด ยังไงเนี่ยเป็นหน้าที่ของแพทย์ท่านจะให้ความให้คำแนะนำเองนะ
อืมค่ะ
แล้วก็จะ มอบยาหยอดตานี่มาให้
อืม
นะ
ค่ะ
เคยเห็นแม่ยาหยอดตา มีแม่เขาใช้อยู่ป่ะ
ก่อนไม่แน่ใจมันก็เป็นเหมือนขวดยาหยอดตาทั่วๆไปอย่างนั้นป่ะคะพ่อ
ใช่
อืม
คือหยอดหนึ่งครั้งหรือสองครั้งนี่ก็แล้วแต่นะแล้วแต่ชนิดของยาแล้วแต่ความรุนแรงของโรคด้วย
ค่ะ
และถามว่ายาหยอดตาเนี่ยไปไปออกฤทธิ์ยังไง
เออใช่
นะยาหยอดตานี่มันจะออกฤทธิ์สามอย่าง
ค่ะ
แต่ละแต่ละชนิดของยาจะไม่เหมือนกันนะ อันที่หนึ่งก็คือจะลดการสร้างน้ำในลูกตา ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นอย่างนี้หมดเลย
อืม ค่ะ
จะทำให้น้ำที่มันสร้างเข้าไปในลูกตาเนี่ยน้อยลง
ค่ะ
และอันที่สองก็คือเพิ่มการไหลออกของน้ำจากลูกตา
คือระบายน้ำออกจากตาค่ะ
ระบายออกไป นะมันจะมีรูระบายน้ำออก
อืม
นะที่เคยพูดไว้คราวที่แล้ว
ค่ะ
และอันที่สามก็คือ ลดการไหลน้ำที่ไม่ให้เข้าไปในลูกตา
อืม
นะแต่นี่ยาที่ที่พูดไปแล้วเนี่ยที่เกี่ยวกับลดความดันในลูกตาที่ออกฤทธิ์ทั้งสามอย่างเนี่ยนะ มันมีเยอะ
ค่ะ
นะแต่ว่าปัญหามันคือเรื่องของ เอ่อผลแทรกซ้อนจากการหยอดตา
อืม
ส่วนมากจะได้ผลเกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่ก็ จะได้ผล
ค่ะ
ถ้าไม่ได้ผลก็ต้องไปถึงขั้นที่จะต้องผ่าตัดโดยการ
อืม
ผ่าตัดหรือการใช้ เลเซอร์นะที่เดี๋ยวจะจะพูดต่อไปถ้ามีเวลานะ
อืม อืม
แต่นี้ยาหยอดตาที่เราใช้อยู่เนี่ย
ค่ะ
มันก็ ต้องระมัดระวังอันหนึ่งคือเรื่องของผลแทรกซ้อน นะบางตัวก็ทำให้ความดันลดลง บางตัวก็ทำให้ มีการเคืองตาคือพูดง่ายคือแพ้ยา นะอาจจะทำให้ตามัวตาแดง
อืม คันลูกตาอะไรอย่างเงี้ย
คันตา
อืม
นะพ่อเคยหยอดแรกๆอ่ะหยอดครั้งหนึ่งก็ไม่ไม่เป็นไร พอหยอดสองครั้งเนี่ยมันเกิดอะไรไหม
อืม
มันเกิดวูบ
ฮะเหรอคะ
ไปวัดความดันความดันมันต่ำนะคุณหมอตาเขาก็ไม่เคยบอกเลยนะว่าไอ้หยอดยาตานี้แล้วก็ทำให้ความดันต่ำ
อ๋อ
ปรากฏว่าความดันเหลือแปดสิบหรือเก้าสิบื
อ ม
นะ
ซึ่งอันนี้ก็อันตรายเหมือนกัน
อัน ก็ก็ต้องระวังหน่อยก็ไม่ถึงอันตรายมากอะไรหรอก
เอ๊ะแล้วส่วนใหญ่ถ้ามียาหยอดแล้วเขามีให้ทานยาด้วยไหมคะหรือว่าไม่มีส่วนใหญ่แค่หยอด
ไม่มีส่วนมากจะ จะจะให้หยอดอย่างอย่างเดียวนะแต่มันก็มียาทานบางตัว
ใช้ยาหยอดตาเป็นหลัก อ่า อ่า
นะบางอย่างเช่นบางทีเนี่ยหยอดยาไปแล้วได้ผลไม่เต็มที่
ค่ะ
แล้วยังไม่อยากที่จะทำเลเซอร์หรือผ่าตัดเนี่ยเขาก็มียายากินนะ
อ่า อืม
ก็มีอยู่มีอยู่รู้สึกจะมีอยู่แค่ตัวสองตัว
อืม
นะ
ค่ะ
แต่นี้ถ้าพูดถึงว่าหยอดยาแล้วเนี่ย ไม่ได้เอ่อไม่ได้ผลดี
อืมก็ยังไม่หายก็ยัง
นะ ยังหมายความดันยังขึ้นแล้ว
ความดันยังขึ้น
แล้วก็เสี่ยงต่อการที่จอประสาทตาจะเสื่อมมากขึ้นนะ
ค่ะ
เราก็ต้องรีบหาทางเอ่อระบายน้ำออกให้เร็วที่สุด
อืม
นะ การใช้วิธีที่จะทำให้น้ำออกจากตาได้เร็วก็คือการใช้ แสงเลเซอร์เนี่ยยิงไปที่ลูกตา นะเหมาะสำหรับรายที่เป็น แต่ต้อหินชนิดที่มุมปิดเนี่ย
อืมค่ะ
ต้อหินมุมเปิดเนี่ยส่วนมากรักษาง่ายกว่ามุมปิด
ปุ่มปิดที่ตอนนั้นพ่อบอกว่ามันเป็นเหมือนเฉียบพลันอย่างนั้นใช่ไหมคะ
มุมปิดมันมีทั้งเฉียบพลันและทั้งทั้งแบบเรื้อรัง
อ่าค่ะ
แต่ถ้ามุมปิดเฉียบพลันเนี่ยส่วนมากก็ต้อง
ต้องรีบ
ผ่าตัดต้อง
เอ่อผ่าตัดอืม
นะแต่ในกรณีที่เป็นแบบเรื้อรังเนี่ยถ้าเป็นมุมปิดเนี่ยมันจะรักษายากกว่า
อ
แบบที่เป็น
ืม
มุมเปิด
อืม ค่ะ
นะ เราก็ไปทำอะไรเราก็เอาแสงเลเซอร์นี่ยิงเข้าไป นะเพื่อระบายน้ำออก นะ การยิงเนี่ยยิงรอบๆมุมตาเนี่ยนะ ต้อหินเนี่ยชนิดเอ่อเปิดจะได้ผลในการรักษาดี
ดีกว่า
นะ
อืม
หรือบางทีก็อาจจะใช้เลเซอร์ในเจาะรูเพิ่ม เพื่อให้ระบายน้ำออกได้
อืม อืม
อันนี้คงไม่พูดในรายละเอียดมากนะเพียงให้ทราบว่า
ค่ะ
ถ้าเผื่อว่า หยอดตาแล้วได้ผลไม่ดี
อืม
นะแล้วเสี่ยงต่อการที่จะ จอประสาทถูกทำลายมากขึ้นเราก็ต้องใช้แสง
ส่วนใหญ่เขาเขาต้องหมายถึงว่าหยอดยานานแค่ไหนถึงถึงจะตัดสินใจว่าเออมันไม่ได้ผลแล้วจริงๆเนี่ย
อันนี้ก็ต้องมาติดตามดูเป็นระยะทุกสามเดือนทุกหกเดือนอะไรเนี่ย
อืม
นะถ้าเผื่อว่า หยอดยาอยู่แล้วแล้วก็จอประสาทตาเนี่ยเสื่อมไปเรื่อยๆอย่างที่เราพูดคราวที่แล้วเนี่ย
มันไม่ มันไม่ดีขึ้นอ่ามันไม่ดีขึ้นเลย
ไม่ดีขึ้นเลยหรือเร็วลงไปอีกอย่างนี้ก็ต้องหารีบแก้ไข
อ่า ก็คือเท่ากับว่ายาหยอดตาเนี่ยไม่ได้ผลละ
อ่า
อ่าค่ะ
นี่ถ้าเผื่อเลเซอร์ไม่ได้ผลนี่คราวนี้ต้องไปถึงเรื่องการผ่าตัดแล้ว การผ่าตัดเนี่ยจะทำกรณีกรณีที่
อืม
ใช้เลเซอร์มาระยะหนึ่งแล้วก็ไม่ได้ผลนะ
อืม
ผ่าตัดที่เป็นงานช้างเลย
นี่คือเป็น step สามแล้วนะคือจากหยอดมาเป็นเลเซอร์จากเลเซอร์ไม่ได้ผลก็คือต้องผ่าตัดอืมค่ะ
อันสุดท้ายแล้วนะ ใช่ นะอันนี้ก็อาจจะต้องไปเจาะรู นะตามใหม่ทำท่อระบายน้ำใหม่
อืม
อันนี้มันคงจะไม่พูดถึงเพราะมันเป็นวิชาการมากเกินไป
ค่ะก็เท่ากับว่าสรุปก็คือวิธีการรักษาเนี่ยก็จะมีอยู่สามทางนะคะ ทางเริ่มต้นแรกเลยก็คือเริ่มจากหยอดยาตาก่อนนะคะ
อ่า
แล้วถ้าไม่ได้ผลก็คือเลเซอร์ แล้วถ้าเลเซอร์ยังไม่ได้ผลอีกก็คือผ่าตัด
ก็ ใช่
นะคะ อันนี้ก็จะเป็นครบถ้วนนะคะสำหรับเรื่องของต้อหินนะคะ ทีนี้พ่อคะมันมีโรคตาต้ออื่นๆอีกที่ผู้สูงอายุก็มักจะเป็นกันบ่อยนะคะ ตาตาต้อต่อไปเป็นต้ออะไรคะพ่อ
คือ ใน ที่เขาพูดกันทั่วๆไปนะ ต้อก็คือโรคของตาใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ก็มีต้อกระจกเราพูดไปแล้ว
ค่ะ
ต้อหินพูดไปแล้ว
ค่ะ
ก็ยังเหลือต้อลมกับต้อเนื้อ
อ่าค่ะ
นะ อันนี้ต้อลมคืออะไร
อ่า
ต้อลมนี่เกิดจากการที่มีความระคายเคืองแบบเรื้อรังเนี่ยที่ตาเรา
อืม
จากอะไรจากแสงแดด จากลมจากฝุ่นละอองหรือควันอะไรต่างๆที่ตามท้องถนนเนี่ยควันรถยนต์อะไรเนี่ย นะท่อไอจากท่อไอเสีย ทำให้เยื่อบุตาเนี่ยเกิดการอักเสบเรื้อรัง
อืม
ใช่ไหมเมื่อเมื่อ ถ้าเราดูที่ตาเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมีลักษณะที่บริเวณตาขาวนะ
ค่ะ
มันจะบวมเป็นก้อน เล็กๆนะ
อืม
ข้างอยู่ข้างๆตาดำนะ
มองเห็นชัดเลยไหม
เป็นสีขาวหรือสีเหลืองชัดนูนขึ้นมานิดหน่อยแต่จะไม่เข้าไปในตาดำ
อื มอืมอืมอืม อยู่รอบๆตาดำอย่างนั้นใช่
อยู่อยู่ที่ตาดำและมักจะอยู่ขอโทษอยู่ที่บริเวณตาขาวนะ
อ่า
แต่จะพบบริเวณที่หัวตา คือทางจมูกอะ
อ๋อ อ่าอ่าอ่าค่ะ
มันจะพบทางนี้บ่อยไม่ไม่พบทางหางตา
อื
นะ
ม
อันนี้ก็ไม่มีอันตรายมากอะไม่ทำให้ตาบอด นะแต่ทำให้เรารู้สึกรำคาญเคืองตา
อืม ค่ะ
แล้วก็มีน้ำตาไหลน้ำตาไหลอยู่เรื่อยแสบตา
อืม
ตาอาจจะแดงนะการรักษาก็ หยอดตาเอา ใส่แว่นตาดำ
อืม
นะป้องกัน แสงแดดฝุ่นละออง
ก็จะไม่นิยมผ่าตัดเนอะคือเขาไม่ผ่าตัดกันใช่ไหมต้อลมอ๋อหาย
ไม่ต้องผ่าแล้วสมมติก็หาย ผ่าก็ไม่รู้จะไปผ่าอะไร
คือหยอดหยอดตาก็หายได้ใช่ไหมคะอย่างนี้
ใช่หายได้
อ่า
สำหรับอีกอันนึงคือต้อเนื้อ
ค่ะ
อันนี้มันจะเป็นผลสืบเนื่องมาจากเป็นต้อลม
อ๋อค่ะ
นะเป็นจะเกิดขึ้นเป็น เยื่อแผ่นบางๆหนา
ค่ะ
ขึ้นบริเวณตาขาวนะเป็นสีเหลืองหรือสีแดงอันนี้จะนูนใหญ่ขึ้นมา แล้วก็มีหลอดเลือดฝอยเล็กๆแต่บางทีมองเห็นอยู่บน บนเยื่อเนี่ยนะ แล้วก็มันจะลามไป ที่ ที่ตาดำด้วยถ้าทิ้งไว้นานนะ
อืม ค่ะ
จะเข้าไปในตาดำแล้วก็จะบังกระจกตา บังการมองเห็นของเรา นะสาเหตุก็เหมือนเหมือนกับต้อลมมาละแต่เป็น ผลสืบเนื่องมาถ้าเราเป็นต้อลมแล้วเราไม่รักษา อาการก็จะระคายเคืองเหมือนการแสบตาคันตา น้ำตาไหลนะการรักษา ก็เราหยอดยาดูถ้าไม่หายก็มักจะต้องลอกออก
อืม ที่เขาเรียกว่าลอกต้อลอกต้อใช่ไหม
นะต้อง ไม่ใช่ลอกต้อเลยถือว่าเขาใช้เรื่องต้อกระจก
อ๋ออันนี้ก็ลอกเหมือนกันเนาะแต่ว่า
อันนี้เป็น อันนี้ก็ลอกต้อเนื้ออาจจะเรียกลอก
อ่า
ลอกก็ได้
เนาะใช่ไหม
ลอกต้อเนื้อ
แต่เท่ากับว่าเท่ากับว่าต้อเนื้อเนี่ยจะเห็นชัดเจนกว่าต้อลมถูกไหมคะ
ใช่ต้อลมก็เห็นแต่เป็นหนาๆไม่ไม่ค่อยนูนมาก
อ๋อ อ๋อท่านผู้ฟังค่ะค่ะ
แต่ แต่ต้อเนื้อนี่มันจะลามเข้าไปในตาดำได้
อ๋อท่านผู้ฟังท่านไหนที่มีความรู้สึกว่าตาระคายเคืองเนาะบางทีเราก็ต้องสังเกตดูก่อนใช่ไหมคะคือถ้าเกิดดูบริเวณที่ตาขาวว่ามันมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นอย่างที่เมื่อกี้พ่อบอกว่าอาจจะเกิดที่หัวตามากกว่าเนี่ยก็อาจจะ ลองดูว่าข้อสังเกตอันที่หนึ่งก็เอ๊ะจะเป็นต้อลมหรือต้อเนื้อหรือเปล่าถูกไหมก็ต้องไปหาคุณหมอให้
เออ หยอดยาเร็วๆแล้ว
ให้แต่หยอดยาก็คือต้องห้ามซื้อ
ถ้าทิ้งไว้มันก็จะนูนมากขึ้นมา
ห้ามซื้อยาหยอดเองถูกไหมคะก็ต้องไปให้คุณหมอ
อ๋อแน่นอน อืม
รักษานะคะไปคุณหมอวินิจฉัยก่อนว่าเออเป็นต้อลมหรือต้อเนื้อใช่หรือเปล่าแล้วคุณหมอก็จะได้หาสั่งยาหยอดตามาให้นะคะแล้วที่สำคัญคือต้องหยอดเป็นประจำด้วยใช่ไหมคะพ่อ
ใช่จนกว่าจะหายแหละ
อ่าจนกว่าจะหาย
ใส่แว่นตา
แล้วก็ระวังก็คือต้องใส่แว่นตาดำเวลาออกข้างนอก
เอ่อ ระวังแสงเสียงเออไม่ใช่เสียงแสง
แสงแดดอย่างนั้นไหมหรือแสงไฟ
แดดเออ ฝุ่น
ฝุ่นใช่ไหมคะเกี่ยวกับเรื่องของ
เออ
จอประสาทตาลอกอันนี้มันเป็นยังไงอะคะพ่อคะ
อันนี้ก็เป็นโรคตาที่อันตรายอันหนึ่งนะ ถ้ารักษาไม่ทันเนี่ยทำให้ให้ตาบอดได้
อืม ค่ะ
นะ
อืม
อันนี้เกิดจากการที่มีการฉีกขาดของ จอประสาทตา
อืม
จำได้ไหมจอประสาทตาอยู่ทางด้านหลังเป็นส่วนที่รับภาพนะ
ค่ะจำได้ ค่ะค่ะ
เป็นสัญญาณรับภาพ เข้าไปยังสมอง
อืม
นี้ถ้าเผื่อจอประสาทตาลอกขึ้นมาเนี่ยมันก็รับภาพไม่ได้ แต่ทิ้งไว้ก็ลอกมากๆก็ รักษาไม่ได้ตาบอด
ลอกหรือฉีกขาดฉีกขาดทั้งอ๋อ
มันทั้งลอกทั้งฉีกขาดมันก็หลุดออกมาพูดง่ายๆ
อืมค่ะ
นะ แต่นี้สาเหตุมันจากอะไร
อืม
สาเหตุอันแรกเนี่ยคือจากอายุนะ
อืม
เราไม่เคยเจอในคนอายุน้อยๆแต่ถ้าอายุมากขึ้นก็ต้องระวังนะ
อืม ค่ะ
อันนี้ เนื่องจากอะไร ส่วนใหญ่จะเนื่องจากไอ้วุ้นตามันเสื่อมวุ้นตาจำได้ไหมวุ้นตาคือเป็นน้ำที่อยู่ใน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 ลูกตา
ค่ะ
ที่มีไว้เพื่อกันไม่ให้ลูกตาแฟบ
อืมค่ะ
นะ เวลาแสงผ่านเข้าไปจะต้องผ่านวุ้นตาเป็นวุ้นใสๆนะ
ค่ะ อืม
ผ่านเข้าไปแล้วก็ไปตกที่จอประสาทตา นะ
แล้ววุ้นตาเสื่อมนี่อาการเป็นยังไง
ไป มันก็จะขุ่นไง
อืมค่ะ
นะ อันนี้ก็เกิดจากการที่หนึ่งอายุที่ค่อนข้างจะมากขึ้นนะ
อืม
หรืออาจจะเกิดจากอุบัติเหตุที่บริเวณตา
อืม
โดนกระแทกอะไร แรงๆนะ
ค่ะ
ทำให้เกิดการฉีกขาดก็ได้
อืม
พวกนี้อาจจะไม่ได้เกิดทันทีหลังจากกระแทกอีกแล้วระยะหนึ่งถึงจะเกิด มาเกิดทีหลังได้
อืม
นะ
ค่ะ
ในคนที่สายตาสั้นมากๆเช่น เกินกว่าห้าร้อยขึ้นไปเนี่ย นะพวกนี้ประสาทตา จอประสาทตามักจะบางนะ
อืม
จะทำให้เกิดการฉีกขาดหลุดลอกได้ง่ายเพราะฉะนั้นค้นที่
โอ คือสายตาสั้นมากๆตั้งแต่ยังอายุไม่เยอะอย่างนั้นใช่ไหมคะอืมก็ต้องระมัดระวังเนาะอ๋อค่ะ
สายตาสั้น ใช่ใช่ ต้องระมัดระวังถึงอายุเยอะก็ต้องระวังแต่อายุเยอะแล้วก็ไม่ค่อยสั้นนะ
อืมจะยาว
นะ
อืม
คนที่มีม่านตาอักเสบเรื้อรังรักษากันมานะบ่อยๆอย่างเงี้ยก็ต้องระวัง
อืม ค่ะ
อีกอันหนึ่งที่เราพบค่อนข้างจะบ่อยหน่อยก็คือคนที่เป็นเบาหวาน
เบา
หรือคนที่มีความดันโลหิตสูงเนี่ย
เอ่อที่บอกว่าเบาหวานขึ้นตาเนาะที่เราเคยคุยกันไปแล้วอืม
นะ เออ เบาหวานขึ้นตานี่จะเป็นมากแต่คนที่เป็นความดันโลหิตสูงนี่ก็ไม่ค่อยจะค่อยเกี่ยวเท่าไหร่นะ
อืม
แต่เบาหวานนี่เกี่ยวมาก นะเพราะคนที่เป็นเบาหวานแล้วกำลังรักษาอยู่เนี่ยอย่างน้อยปีละครั้งสองครั้งนี่ต้อง
อืม
ตรวจจอประสาทตานะ
อืมว่ายังดีอยู่ไหม
ใช่
อืมค่ะ
ทีนี้อาการมันมียังไงบ้างอะ
อ่าใช่
อาการเนี่ยเราคือเราจะบางทีเราเห็นภาพเนี่ยเวลามันลอกเนี่ยนะ คือน้ำวุ้นในตาเนี่ยมันขุ่นใช่ไหม
ค่ะ
มันจะบางทีก็จะเห็นเป็น อะไรดำๆเนี่ยมันลอยอยู่เลย
ที่เหมือนหยากไย่ใช่ไหม
ใช่เคยเป็นไหม
แล้วมันก็จะตามตาเราไปก่อยเป็น
เออ
แล้วก็มีความรู้สึกว่าเอออันนี้เคยอ่านว่ามันเป็นวุ้นประสาทตาเสื่อมอย่างนั้นใช่ไหมคะ
เนี่ย เหมือนมีลูกน้ำมาวิ่งอยู่ในลูกตาแล้วมอ่งไปทางไหนมันก็ตามไปเรื่อยๆ
เออใช มันน่ารำคาญ
คล้ายอยากย่ายอะไรเงี้ย
เออมันน่ารำคาญเนาะ
ลอยไปตามทางที่เราหันลูกตาไป
ค่ะค่ะ
นะ แล้วก็บางทีเราเห็นอาจจะเป็นคล้ายเป็นดวงไฟ หรือไฟแลบแบบแวบกลมๆอ่ะ
อืม อืม
นะ หายเอ่อเกิดจากการที่วุ้นตาเนี่ยเอ่อ มันมัน กระชากบริเวณจอเนี่ย
ก็ อืม
นะเวลามันกระชากบริเวณจอก็เกิดแสงแวบแวบขึ้นมานะ ถ้าเผื่อว่าเป็นมากๆแล้วก็จะเห็นเหมือนว่ามีม่านอะไรมาบัง
ค่ะ
ตามองไม่เห็นเลยบางบาง
อืม
บางจุดเนี่ยหายไปเลย
อืม
นะแล้วก็จะกว้างขึ้นเรื่อยๆ อันนี้ต้องรีบรักษา
อืม
นะบางทีเราก็จะเห็นเป็นภาพที่หรือที่ที่เรามองเนี่ยมันไม่ไม่ไม่ธรรมดามัน มันบิดเบี้ยว
ภาพที่เราเห็นเนี่ยเหรอ
<laughs> บิดเบี้ยว
อ๋อ
นะ นึกภาพออกไหม
อืม
เนี่ยคือจอรับภาพมันหลุดไงมันก็รับภาพไม่ได้สมบูรณ์
ค่ะ อ๋อ
ใช่ไหมภาพที่เห็นมันก็เลยบิดเบี้ยว
แล้ววิธีการรักษานี้เขาทำยังไงคะพ่อ
การรักษานี่ควรจะเริ่มมีอาการเนี่ยต้องเริ่มแต่แรกเลยนะรีบไปหาหมอนะ เขามักจะยิงเลเซอร์ให้นะ
อืม
ไม่ให้ มันจอประสาทตาเนี่ยลอกลามออกไปอีก
ค่ะ
นะ แต่ถ้าเผื่อว่าหลุดลอกมากแล้วบางทีเลเซอร์ก็เอาไม่อยู่เหมือนกันนะ
อืม
เราต้องทำการผ่าตัด การผ่าตัดเนี่ยเขาจะใส่แก๊สหรือใส่น้ำมันเนี่ยเข้าไปในลูกตา นึกภาพนะ แก๊สกับน้ำมันใส่เข้าไปทำไม
นั่นสิ
มันจะลอยใช่ไหมพวกนี้เวลาเข้าไปอยู่ในน้ำเนี่ย
อ๋อ
มันจะลอยขึ้นข้างบนแต่ที่พอใส่เข้าไปแล้วเนี่ย
แล้วมันจะดัน
ให้คนไข้เนี่ยก้มหน้าเนี่ย
อ่า
นะ ก้มหน้าอยู่ตลอดเวลาเนี่ยเป็นอาทิตย์เลย
ใช่
นะแม่ก็เคยทำใช่ไหม
ค่ะ คือจำได้คือตอนนั้นแม่เนี่ยเขาเขาปีนกระไดแล้วร่วงลงมาก็จำได้แล้วพอหล่นลงมาเนี่ยตอนแรกๆอย่างที่พ่อบอกเลยค่ะไม่เป็นอะไรแต่พอหลังจากนั้นก็เริ่มมีความรู้สึกว่าตามองไม่ค่อยชัด
แสดงว่าตาถูกกระทบกระเทือน
ใช่แต่ว่าตอนนั้นก็เข้าใจว่าสายตาเปลี่ยนไปหาหมอตรวจสายตาก็ไม่ช่วยให้ดีขึ้นเลยสุดท้ายก็มาเจออย่างที่พ่อเล่าคือจอประสาทตามันฉีก
เออ
แล้วก็ไปผ่า แล้วหลังจากผ่าเนี่ยคุณหมอก็จะให้นอนคว่ำหน้า อยู่สองอาทิตย์แล้วก็จะมีหมอนที่เป็นวงกลมๆที่เอาหน้าหน้าใส่เข้าไปมันก็จะ
เออ ให้หายใจ
ใช่ก็จะเป็นความอันนี้ต้องบอกท่านผู้ฟังนะคะว่าใครที่ถ้าท่านไหนที่ต้องไปผ่าตัดลักษณะเนี้ยต้องมีคนที่คอยดูแลอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าเขาอ่ะจะไม่ให้เราไม่ให้ผู้ป่วยเนี้ย เงยหน้าเลยนะเพราะฉะนั้นการเตรียมอาหารการดูแลเรื่องอาบน้ำอาบน้ำทำความสะอาดนี้ต้องมีคนคอยดูแลตลอดเวลาเลยนะคะ
ใช่
เออจำได้เออ
อันนี้ต้องระวัง ทำไมให้นอนคว่ำ
อืม
นอนคว่ำเวลานั่งก็ต้องนั่งคว่ำหน้าอยู่เงี้ย
อืม
เพื่อให้ ลมหรือแก๊สที่เราใส่เข้าไปเนี่ยมันลอยขึ้นมาข้างบน
ค่ะ
มันลอยขึ้นมาก็จะดันไอ้จอประสาทตาที่ลอกเลยเข้าไปติด
อ่าแต่ว่ามันต้อง
เข้าใจไหม ก็ใช้วิธีง่ายๆอ่ะให้เข้าไปติด
เออแต่มันก็ต้องใช้เวลาคือต้องคว่ำอยู่ประมาณสองอาทิตย์อืมใช
ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งหรือสองอาทิตย์อ่ะ นะ
่
แล้วก็โดนน้ำไม่ได้นะ
เออ อาบน้ำก็ลำบากนะตอนนั้นก็เออ
อ่า อันนี้ต้องต้องเร็วมากนะ แล้วพอมันติดแล้วก็โอเคจบ
ค่ะ ใช่ สำหรับโรคนี้นะคะจริงๆแล้วการผ่าตัดไม่ได้ยากนะคะพ่อแต่การดูแลหลังผ่าตัดเนี่ยมัน ค่อนข้างที่จะต้องใช้ความระมัดระวังเยอะมากๆใช่ค่ะคือคือผู้ป่วยเนี่ยก็ต้องอดทนนิดนึงที่จะต้องคว่ำหน้าตัวเองอยู่ตลอดเวลานะคะเป็นเวลาอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วแต่คุณหมอบอกส่วนผู้ดูแลก็ต้อง
ต้องอดทนพอสมควรนะ
ระมัดระวังนะคะในการที่จะดูแลไม่ว่าจะเป็นอาบน้ำเนาะให้ทานอาหารยังไงอย่างเงี้ยแล้วก็หลายๆอย่างในการทำกิจวัตรประจำวันนะคะอันนี้ก็ต้องระวังพอสมควรค่ะ ทีนี้ต่อไปค่ะมีคำถามมาจากท่านผู้ฟังที่มีข้อสงสัยค่ะเพราะว่าเอ๊ะแล้วน้ำตาเทียมเนี่ยที่บางทีนี่เห็นหลายๆคนหยอดหรือผู้สูงอายุเองบางท่านก็ต้องหยอดน้ำตาเทียมนะคะน้ำตาเทียมนี่มีประโยชน์ยังไงคะแล้วก็หยอดแล้วเนี่ยมีผลอะไรไหมต้องหยอดบ่อยแค่ไหนยังไงอะคะพ่อ
เออน้ำตาเทียมเนี่ยตอนนี้คนใช้กันมากนะ
ค่ะ
ต้องถามบอกว่า คนเราเนี่ยกระพริบตาหรือเปล่า กระพริบทำไม รู้ไหม
ก็เพื่อ ที่จะไม่ให้ฝุ่นเข้าตา
การกระพริบตาเนี่ยนะ มีคนไปนับแล้วนะว่าในหนึ่งนาทีเนี่ยเราจะกระพริบตาประมาณสิบถึงสิบห้าครั้ง
อ่า อ่า
การกระพริบตาแต่ละครั้งเนี่ยก็เป็นการบีบให้น้ำตาเนี่ยออกมาเลี้ยงลูกตาเพื่อไม่ให้ตามาแห้ง
ค่ะ อ่า
นะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าตาแห้งเนี่ยนะเราก็จะกระพริบถี่มากขึ้นใช่ไหม
อ่าค่ะ
และสาเหตุอะไรอ่ะที่ทำให้ตาเราแห้ง นะ อันที่หนึ่งก็คือ คนสูงอายุเลย เห็นไหมต่อมน้ำตามันไม่ทำงานแล้ว
ทำงานน้อยลง
ทำงานน้อยลง เว้นพวกนี้ในคนสูงอายุเนี่ยตาแห้งทุกคน
อืมค่ะ
นะ อันคนที่สองก็คือเรื่องการทำงาน นะในอาชีพแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนที่ต้องทำงานกลางแดดถูกแสงแดดจัดๆอากาศร้อน ลมพัดเข้าตา
อืม
อะไรพวกนี้
ค่ะ
นะตาจะแห้ง
อ๋อค่ะ
พวกนี้ก็จะทำให้เคืองตาก็ต้องหยอดน้ำตาเทียมนะ อันที่สามก็คือพวกที่ทำงานคอมพิวเตอร์โอ้ตอนนี้พบเยอะขึ้นมากเลย
ก็คือนั่งหน้าจอคอมพิวเตอร์นานๆที่มีแสงสีฟ้าที่แบบอาจจะไม่มีการพักสายตาอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ เออนอกจากจ้องแสงสว่างแล้วยังต้องมีสมาธิ
อ่า
บางทีก็ไม่ก็พริบตานะจ้องอ่ะสังเกตไหมบางครั้งเรา เราเมื่อยนะ
เออใช่
เราจะมีความรู้สึกว่าเมื่อยตาเพราะฉะนั้นต้องมีการพักบ้างเวลาคนอยู่กับจอคอมพิวเตอร์เนี่ย
เมื่อยตา อืม ค่ะ
ต้องพักแล้วพักแล้วก็ต้องไม่ใช่พักเฉยๆไม่ใช่หลับตา
อืม
ต้องมองไกลๆจะเปลี่ยนระยะการมองให้ตาปรับสายตาบ้าง นะหลับตาบ้างมองไกลบ้าง นะหรือเวลาเราจะ อยู่กับคอมพิวเตอร์เราอาจจะใช้จอที่อย่าสว่างเกินไป
อืมอืม
นะใช้แว่นตากรองแสงอะไรเออ
มองแสงอืม
ช่วยนะ
อย่าเพ่งเพ่งนานๆก็ต้องพักสายตาบ้างอย่างนี้ใช่ไหมอ่า
ใช่ การรักษาที่เป็นสาเหตุที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยก็คือต้องใช้น้ำตาเทียมช่วยนะ
ค่ะ
โดยเฉพาะผู้สูงอายุเนี่ย
อืม
นะไม่งั้นเราก็จะรำคาญ น้ำตาเทียมเนี่ยมันจะมีอยู่สองชนิด เคยเห็นไหม พ่อก็ใช้แม่ก็ใช้
เป็น อ่าที่เป็นหลอดเล็กๆที่ที่ใช้ครั้งเดียวทิ้งอย่างนั้นใช่ไหม
แต่อันนั้นมี
อ่า
นะ ไอ้น้ำตาเนี่ยน้ำตาเทียมเนี่ยนะก็เป็นส่วนประกอบมันก็คล้ายน้ำตาจริงๆอะ
อืมค่ะ
นะ ที่เขาเรียกว่า sodium hyaluronic acid นะ
ค่ะ
sodium hyaluronic acid
ค่ะ
ศูนย์จุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ นะ
ค่ะ
มันจะมีสองพวก พวกแรกคือ เอ่อใส่สารกันเสีย
อ่า
อันนี้ใช้ได้นานอยู่ในขวด
อ๋อมันขวดยาหยอดตาเนี่ยแหละอ่าเคยเห็น
ใช่ ใช้ได้เดือนหนึ่งนะเปิดขวดแล้วเดือนหนึ่งถ้าใช้ไม่หมดก็ต้อง
อ่าค่ะ โยนทิ้งอ่าค่ะ
ทิ้ง อีกพวกหนึ่งคือพวกที่ เอ่อไม่ใส่สารกันบูด
ค่ะ
อันนี้เห็นว่าก็จะเป็นแผงๆอ่ะ
อ่าที่ใช้ครั้งเดียวทิ้งอย่างไม่เสือบอก
เออเป็นกระป๋องเล็กๆอ่ะ
อ่าค่ะค่ะ
อันนี้ ถ้าใช้แล้วก็ต้องให้หมดภายใน เอ่อวันหนึ่งยี่สิบสี่ชั่วโมง
อืมค่ะ
นะ ถามว่าใช้บ่อยได้แค่ไหน
นะ
ไม่ไม่จำกัดอ่ะ
ใช้เมื่อไหร่ก็ได้ที่รู้สึกระคายเคืองอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ถ้าเงินหมดก็หยุดใช้
<laughs> ก็หยุดใช้ พ่อคะแล้วมีคำถามอีกคำถามหนึ่งว่าบางคนที่เขาไปหาคุณหมอแล้วเขาตรวจว่ามีความดันลูกตาสูงแต่คุณหมอบอกว่าไม่ได้เป็นต้อหินเนี่ยอันนี้มันเป็นไปได้ไหมคะพ่อ
เป็นไปได้ ก็จากสาเหตุอันแรกก็คือว่าเขาเริ่มเป็นใหม่ๆไง
อืม
นะยังไม่มีความผิดปกติของจอประสาทเลยแต่ลานสายตาก็ยังปกติ
ค่ะ ค่ะ
แต่พวกนี้ต้องติดตามตรวจดีๆนะ ว่าจะเกิดในภายหลังได้
อืม ในอนาคตอืมค่ะ
ใช่ กับอีกพวกหนึ่งคือพวกที่ มีกระจกตา ที่อยู่ข้างหน้าจำได้ไหมกระจกตาใสๆ
ค่ะค่ะค่ะ
ที่เรียกว่าคอเนียเนี่ยหนาแข็ง เวลาวัดความดันเนี่ยเห็นไหม
มันก็จะสูง
จะสูงเพราะมันแข็งอ่ะ
อืมอืม
แต่ความดันภายในลูกตามันไม่สูง
อ
นะพวกืนี้ก็ต้องติดตามเหมือนกันนะต้องตรวจจอประสาทตาไปด้วย
ม อืม ก็ต้องไปหาคุณหมอเป็นระยะระยะอ่ย่าวางใจว่าไม่เป็นแล้วจะไม่เป็นเลยไม่ใช่อืม
ใช ใช่ ใช่ เพราะฉะนั้นแต่พวกนี้เนี่ยถ้ามันสูงโดยที่จอประสาทตายังไม่เสียก็ยังไม่จำเป็นต้องไปหยอดอะไร
ค่ะ
แต่ให้ติดตามให้ดีแล้วกัน
ค่ะก็น่าจะครบถ้วนนะคะท่านผู้ฟังสำหรับเรื่องของตาต้อหินสำหรับวันนี้ค่ะก้อยกับคุณพ่อต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะขอขอบคุณที่ติดตามรับฟังรายการนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ